สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่ลองใช้เต่าตี มังกรลมเนาะ คือไอดีนี้มันไม่ได้มีตัวละครที่ดี มากๆเนาะ อย่างชิโยเมะก็ไม่มีเนาะ เยกาชิโยเมะอะไรเงี้ยไม่มี แต่เราจะลองแท้ง ด้วยหวัดกับ ชิเกฮารุกางโล่เนาะ คือพอมีหวัดกับมีชิเกฮารุกางโล่แล้วก็มีเต่ามาช่วย buff ให้ชิเกฮารุ attack มันหนาขึ้นแล้วโล่มันก็หนาขึ้นมันก็จะ ยืนได้เนาะ แต่ว่าไอ้มังกรตัวเนี้ยมันตีแรงตามผู้เล่นด้วยนะ บางทีมันก็จะยืนไม่ได้นะ มันต้องลองเนาะว่ายืนได้ไม่ได้
エナジートランスミッション。小風老月。
ここが正念場だ。
小風老月。ワイルドコーリング。
撃って撃って撃ちまくれ。
เต่าเนี่ยมันจะ ไม่เหมือนกับ ตัวละครปกติเนาะ เต่ามันจะ ulti ได้ทุกๆ turn ที่เป็นเลขคู่เนาะ 2 4 6 8 อะไรเงี้ย ภูมะมันก็จะได้ยิง เสริมตอน turn คู่ทุก turn เนาะ สังเกตว่าภูมะมันยิงเสริมที่ turn 4ได้ด้วยเนาะ เพราะว่าเต่า skill เต่าเวลาโจมตี turn คู่มันเป็น ulti เนาะ
ワイルドコーリング。
1 2 ตีธรรมดา แต่ว่า2 4เป็น ulti เนาะ
エナジートランスミッション。小風老月。
ここが正念場だ。
小風老月。ワイルドコーリング。
撃って
ถ้ากางโล่แล้วหวัดอะไรอย่างเงี้ยหวัดถ่วงเวลาให้ช่วงแรกแล้วก็โล่พอโล่ขึ้นแล้วมันยืนไหวเนี่ย เล่นแบบนี้ก็ไม่เร็วเหมือนกัน
ワイルドコーリング。
สำหรับคนไม่มีตัวละครเนาะ <coughs> ก็ใช้ Darwin แค่0ดาว
ワイルドコーリング。
คือไม่ได้แนะนำให้เปิดนะ แต่ถ้าเกิด <laughs> เผื่อเปิดมาแล้วมี คอมแบบนี้พอดีก็ลองใช้ดูแล้วกัน <coughs>
ワイルドコーリング。ワイルドコーリング。ワイルドコーリング。
エナジートランスミッ
นี้เราก็จะสังเกตได้นะว่า
ショ
<coughs> buff ของตัว Darwin เนี่ย
小風老月。
มันจะแกว่งอยู่ระหว่าง 4 ถึง 6 stack <coughs> สำหรับ0ดาวเนาะ เอาเป็นว่ายังไม่ถึง 4 ดาวดีกว่า <laughs> buff เนี่ยมันจะวนๆอยู่ที่ 4 ถึง 6 ถ้าเต่าไม่ตายเลยนะ โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่5 stack เพราะว่ามันเกิดจากการ ที่มา buff ด้วย passive ทุกๆ turn เนี่ยมันจะได้ 4 อัน
ワイルドコーリング。
ก่อนที่ buff มันจะหมดอายุไปตามอายุของมัน 4 turn เนาะมันก็จะได้ 4 อัน แล้วก็ จะมี
コーリング。
ที่มันออกมาใช้ skill active turn 1 turn 2 อีก 2 ครั้ง
エナジートランスミッ
แต่ด้วยความที่ว่า
風老月。
passive มัน 75% เนาะ0ดาวเนี่ย
小風老月。
ไอ้4 turn เนี่ย มันก็อาจจะออกมาแค่ 3 ครั้งเนาะเพราะฉะนั้น buff มันก็จะแกว่งๆ
ワイルドコーリング。
ก็คลิปนี้ก็ราวๆนี้แล้วก็เต่าก็ มันก็ใช้ประโยชน์ได้ดี ระดับหนึ่งนะตัวเนี้ย
ワイルドコーリング。
ถามว่าต้องรีบเปิดไหมก็ ไม่ต้องรีบมาก แต่ว่ามันก็ใช้งานบางอย่างได้ดีเหมือนกันเนาะก็ ดูเอาแล้วกันว่า เราต้องการคุณสมบัติของมันไหม
コーリング。
จริงๆมันจะมีวิธีใช้อย่างอื่นอีกเนาะ ก็ต้องลองไปหาข้อมูลดูว่ามันใช้อะไรได้บ้าง และมันเหมาะกับทีมเราไหมเนาะ ต้องถามว่ามันเหมาะกับทีมเราเวลาปัจจุบันไหมก็จะเปิดมาใช้ดาวน้อยๆโอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
小風老月。
<coughs>
勝ちました。
เพื่อได้159 ล้านเนาะ
特製の。